ในวันก่อนวันครบรอบ หกสิบ ปีของการเปิดประชุมสังคายนาวาติกันครั้งที่สอง สมเด็จพระสันตะปาปาทรงระลึกถึงเหตุการณ์ในขณะนั้น ภัยคุกคามจากสงครามนิวเคลียร์ที่ใกล้จะเกิดขึ้นจริงมากกว่าทุกครั้ง ช่วงเวลาเหล่านั้นเป็นช่วงเวลาสงครามเย็น และในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียและสหรัฐอเมริกาเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากวิกฤตขีปนาวุธของคิวบา
Non possiamo dimenticare il pericolo di guerra nucleare
เราไม่อาจลืม ภัยร้ายของสงครามนิวเคลียร์ที่คุกคามโลกในขณะนั้นได้
che proprio allora minacciava il mondo.
เพราะเหตุ ใด เราถึงไม่เรียนรู้จากประวัติศาสตร์
Perché non imparare dalla storia?
แม้ว่าในขณะนั้นจะเกิดความขัด
Anche in quel momento c'erano conflitti e grandi tensioni, ma si scelse
แย้งและความ ตึงเครียดอย่างมาก แต่จงเลือกทางแห่งสันติ
la via pacifica.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสถึงเรื่องนี้เมื่อจบพิธีแต่งตั้งนักบุญจากคณะซาเลเซียน พาราดาอาเทมิเด สัตติ และโจวานนีบัสติสตา สกาลาบินี ผู้ก่อตั้งคณะนักบวชสกาลาบิเนียนส์ ทั้งสองมีชีวิตอยู่ในระหว่างศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาแห่งวิกฤต เมื่อชาวยุโรปต้องอพยพเนื่องจากความหิวโหยและสงคราม และสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงตำหนิถึงวิธีการปฏิบัติต่อผู้อพยพจำนวนมากที่เดินทางมาสู่ยุโรป
È scandalosa l'esclusione dei migranti.
การกีดกันผู้อพยพ เป็นเรื่องอื้อฉาว อันที่จริง การกีดกันแรงงานข้ามชาติ
Anzi,
ถือเป็นความผิดทางอาญา
l'esclusione dei migranti
พวกเขาเสียชีวิตต่อหน้าเรา การกีดกันแรงงานข้ามชาติเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ
è criminale,
เป็นบาป
li fa morire
อีกทั้งเป็นความผิดทางอาญา
davanti a noi. L'esclusione dei migranti è schifosa, è peccaminosa, è criminale.
ในสมณสมัยของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ทรงแต่งตั้งนักบุญถึง เก้าร้อยสิบเอ็ด คน ในจำนวนนี้ แปดร้อยสิบสาม คนมาจากออตรันโต ซึ่งเป็นเมืองทางตอนใต้ของอิตาลี ซึ่งพวกเขาได้เป็นมรณสักขีที่ถูกสังหารโดยชาวเติร์ก เมื่อปลายศตวรรษที่ สิบห้า